สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Rajabhat Talk ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร มหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลาง และมหาวิทยาลัยสวนดุสิต ประจำปีการศึกษา 2560 ถึง 2562 ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากบัณฑิตกิตติมศักดิ์ท่านมงคลศิริพัฒนกุล ปริญญาบริหารธุรกิจ ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ ท่านเป็นประธานบริหารห้างหุ้นส่วนจำกัด สระบุรีวณิชกร บริษัทไมสโตนคอนสตรักชั่น จำกัด บริษัทกิจวานิชคอนกรีตจำกัดค่ะ ต้องขอให้ท่านเล่าถึงประวัติความเป็นมาค่ะ กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ค่ะ
ครับ สระบุรีวณิชกรเริ่มตั้งแต่ งานเป็นผู้รับเหมา ขนส่งวัสดุให้แก่กรมทางหลวง ซึ่งกรมทางหลวงได้นำวัสดุที่ขนส่งมาให้เนี่ยไปทำการก่อสร้างเอง ระยะต่อมา กรมทางหลวงได้ปรับประเภท ของผู้รับจ้างขึ้น
ค่ะ
ก็ได้รับ ขยับขึ้นเป็นผู้รับจ้าง รับสร้างถนนให้กรมทางหลวงโดยตรง
ค่ะ
ครับ และตอนนี้สถานะของสระบุรีวณิชกร อยู่ในสถานะ จากกรมทางหลวงเป็น ผู้รับเหมาชั้นหนึ่งครับ แล้วก็จาก กรมทางหลวงชนบท เป็นผู้รับเหมาชั้นหนึ่งพิเศษครับ
แล้ววันนี้ค่ะ ท่านมีความรู้สึกอย่างไรกับการที่ได้รับตำแหน่งบัณฑิตกิตติมศักดิ์คะ
ก็ มีความรู้สึก ตื่นเต้นฮะ แล้วก็ภาคภูมิใจ ซึ่ง เด็กคนหนึ่งที่เรียนจบจากม.6 ครับ ในความฝันของเขา เขาไม่เคยฝันว่าเขาจะได้ เป็นดุษฎีบัณฑิตนะความฝันของเขาเนี่ยเขาแค่ ได้เรียนจบปริญญาตรีก็มากสำหรับความรู้สึกของเขาแล้วครับ
ค่ะ กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นะคะ บอกได้เลยว่าท่านผ่านอะไร มามากมายค่ะ ค่ะ ก็หลังจากนี้ค่ะ ท่านคาดว่าจะตั้งใจทำงานเพื่อสังคม โดยที่มีจิตสาธารณะอย่างไรบ้างคะ
ครับโดยปกตินี่ ตัวผมเองนี่ทำงานให้สังคมมาประมาณ 5 ปีแล้ว ครับแล้วในแนวทางของบริษัทมี ผลกำไรส่วนหนึ่งที่ตัดออกมาเพื่อคืนให้แก่สังคมครับ แล้วจากการที่แนวทางของบริษัทที่ปฏิบัติมาทำให้ตัวผมเอง ก็ ลงมาทำงานสังคมเต็มที่ครับ ก็ดูแลเกื้อหนุน การศึกษาเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
มีตำแหน่งเป็น ประธาน การศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนมัธยม ของจังหวัดสระบุรี 3 โรงเรียน
ค่ะ
มีตำแหน่งเป็นประธานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ของวิทยาลัยเทคนิค 3 วิทยาลัย
ค่ะ ค่ะ ท่านก็ได้ทำงานเพื่อสังคมมาโดยตลอดนะคะ สุดท้ายค่ะ อยากให้ท่านได้แสดงความยินดีกับบัณฑิตในวันนี้ค่ะ
ครับก็ ความจริงการศึกษาเป็นเรื่องสำคัญนะการศึกษาเป็นเครื่อง ยกระดับของ ทรัพยากรมนุษย์ครับ เมื่อบัณฑิตในวันนี้ได้จบการศึกษา ปริญญาตรีหรือปริญญาโทหรือดุษฎีบัณฑิต ครับ เขาก็ควรจะมีความภูมิใจในตัวเอง
ค่ะ
ในความสามารถและ ควรสัญญากับตัวเองว่าเขาจะ เป็นประชาชนเป็น ราษฎรเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศไทย
ค่ะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตที่ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรในวันนี้ด้วยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณบัณฑิตกิตติมศักดิ์ท่านมงคลศิริพัฒนกุลจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ